สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมกันนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเท่านั้นนะ และใครที่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะว่าเป็นลัคนาราศีมังกรที่แท้จริงเนี่ยก็จะยิ่งมีความชัดเจนในคำพยากรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ทราบนะคะว่าลัคนาอยู่ราศีอะไร ท่านก็ฟังไว้เป็นแนวทางสำหรับราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรก็ยังคงมีความเข้มแข็งอยู่ในเรื่องของดวงดาวของท่านนะคะ ในดวงชะตาของท่านเนี่ยถือว่ามีความเข้มแข็งดีทีเดียวนะแต่ภาวะจิตใจ นะของชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลนะหรืออาจจะหลงหลงลืมลืมได้ง่ายในเดือนนี้นะหรือบางทีก็อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงวีนนะหงุดหงิดง่ายในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยในเดือนนี้ หรืออาจจะมีการอยากเดินทางอยากไปนู่นอยากไปนี่นะและก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านด้วย ในเดือนนี้บางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะหรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือการได้เริ่มต้นงานด้วยนะ ถึงแม้ว่าจิตใจของชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่วิตกกังวล โลเลลังเลใจอยู่บ้าง แต่ชาวราศีมังกรเนี่ยจะกลับเรียกสติกลับมาได้อย่างเร็วนะคะ และสิ่งที่ชาวราศีมังกรจะคิดในเดือนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของความเป็นอยู่นะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย และสิ่งที่จะเตือนชาวราศีมังกรทุกท่านในเดือนนี้ โดยเฉพาะต้นเดือน ชาวราศีมังกรระมัดระวังเรื่องของคำพูด ระวังปากไวและอารมณ์ของท่านจะหงุดหงิดง่ายนะ ถ้าท่านตั้งสติ ตามที่อาจารย์พูดตามที่อาจารย์บอกนะคะ เดือนนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน และจะไม่มีอุปสรรคใดๆมาบั่นทอนดวงชะตาของท่านด้วยนะ ส่วนในเรื่องอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะ ลงลึกกันเลยทีเดียวนะ มารับชมรับฟังได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการเงิน นะดาวการเงินของชาวราศีมังกรก็คือดาวพระราหูเลข8ในเดือนนี้นะยังคงโคจรอยู่ในภพพันธุนะได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะทับกับดาวพระอังคารเลข3ซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยก็ทรงตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะดาวพระอังคารกับดาวพระราหูเมื่อมาอยู่ด้วยกันแบบนี้เนี่ยได้คู่ธาตุลมส่งเสริมนะให้พระราหูก็คือดาวการเงินของท่านค่อนข้างดีด้วยและดาวอังคารเองนะคะก็ยังเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยความสำเร็จ อีกภพหนึ่งของชาวราศีมังกรแน่นอนว่าในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีโชคมีลาภจะยังคงหาเงินได้ง่ายได้จับเงินก้อนตามวาสนาด้วยแต่จะมีค่าใช้จ่ายจุกจุกจิกจิกในช่วงต้นเดือนบ้างแต่ท่านก็จะบริหารจัดการได้นะแถมมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับโชคลาภจากเรื่องอะไรจากเรื่องของบ้านที่ดินอสังหายวดยานพาหนะด้วยนะทำให้ท่านใดที่เป็นนักเสี่ยงโชคนะหรือชอบซื้อลอตเตอรี่อาจารย์มองว่าในเดือนนี้นะก็ขอให้คุณแสวงหาโชคลาภจากเรื่องของเลขรถเลขบ้านเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้อาจารย์พูดตามดวงดาวเท่านั้นนะไม่ได้ส่งเสริมให้ใครหรือให้ท่านเนี่ยงมงายแต่เมื่อจังหวะดวงดาวส่งผลดีแบบนี้อาจารย์ก็อดที่จะบอกไม่ได้นะคะแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะแล้วแต่ดวงเดิมของแต่ละคนที่จะให้โชคให้ลาภด้วยให้มากให้น้อยด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7เนี่ยดาวมฤตยูนะคะยังโคจรร่วมด้วยนะอยู่ในภพเดียวกันกับดาวการเงินของท่านเลข0นี่คือดาวมฤตยูนะคะทำให้แม้ว่าในเรื่องของรายได้เนี่ยยังดีแต่ก็อดที่จะมีรายจ่ายไม่ได้นะรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายในเรื่องที่เราเนี่ยไม่ทันได้คิดไม่ทันได้วางแผนด้วยอาจจะเป็นรายจ่ายไม่คาดฝันนะคะหรืออาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมในเรื่องของบ้าน หรือภาวะค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัวแบบความเป็นอยู่ซะส่วนใหญ่นะแต่พอวันที่7กรกฎาคมไปแล้วดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรยกย้ายราศีเข้าไปภพปุตตะแล้วนะคะทับกับดาวพระศุกร์ด้วยในเรื่องของการหารายได้ของท่านเนี่ยก็จะเริ่มมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและใครที่ทำงานทางด้านนำเข้าส่งออกนะหรืองานที่ต้องมีการแข่งขันมีชั้งเชิญทางธุรกิจนะคะจะมีผลดีกับชาวราศีมังกรหรือแม้แต่กระทั่งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลนะบางท่านได้ขายของล็อตใหญ่ได้จากต่างประเทศนะหรือประมูลงานก็ชนะด้วยนะคะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาแต่ในมุมกลับกันนะชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังนิดหนึ่งบางท่านอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในเรื่องของเครือญาติหรือญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวเนี่ยเช่นงานกงสี เป็นต้นนะระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นจากอารมณ์และคำพูดของตัวท่านเองและของญาติด้วยอาจจะเหวี่ยงวีนใส่กันง่ายในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรยอมได้ยอมไปอะไรที่ยอมไม่ได้ก็พยายามห่างๆกันไว้ก็ดีนะอย่าไปปะทะนะไม่งั้นเนี่ยมันจะบานปลายเลยนะคะใครที่ต้องทำงานร่วมกับครอบครัวเนี่ยจะต้องเตือนนิดนึงนะระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลยนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะมีในเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแปรในเรื่องของความขัดแย้งด้วยหรือขัดแย้งกันด้วยเรื่องของมรดกด้วยนะคะและอีกเรื่องนึงนะคะท่านไหนที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเนี่ยโดยเฉพาะใครที่เป็นลูกหนี้ระมัดระวังจะถูกทวงหนี้ลืมจ่ายค่านั่นค่านี่จะมีบิลเข้ามาเช็คให้ท่านนะคะถึงบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรนะควรจะต้องไปปิด บัตรเครดิตระวังถูกทวงหรือว่าไปชำระหนี้ให้ตรงตามที่เขากำหนดนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีในเรื่องของหนี้สินนะในเดือนนี้ก็อย่าให้ใครยืมเงินนะหรืออย่าไปค้ำประกันใครนะคะมีสิทธิ์ถูกโกงหรือว่าตกกระไดพลอยโจรไปกับเรื่องของปัญหาเรื่องหนี้สินด้วยนะทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ ในเรื่องของการงานนะดาวการงานของชาวราศีมังกรเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เลข6นะคะในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14กรกฎาคมดาวพระศุกร์ยังโคจรอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์เองก็คือภพปุตตะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะทำให้เรื่องของการงานนับว่าอยู่ในมุมที่ดีให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะชาวราศีมังกรจะมีการได้เริ่มต้นทำงานใหม่หรือได้เริ่มงานใหม่หรือมีงานโปรเจกต์โครงการต่างๆเข้ามาให้คุณรับผิดชอบด้วยนะและดูแล้วงานที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเป็นงานใหญ่งานที่มีความมั่นคงหรืองานที่ต้องทำกับหน่วยงานราชการนะองค์กรใหญ่ๆองค์กรราชการต่างๆก็ได้หรือรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะจะมีเข้ามาและเมื่อคุณทำงานโครงการนี้หรืองานที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจะสามารถขยับขยายต่อยอดเพิ่มเติมในเรื่องของความก้าวหน้าให้กับท่านได้อีกด้วยนะใครที่ทำงานที่ต้องพบปะพูดคุยเจรจาเดินทางนะคะออกสังคมหรือไปเจอกับคนหมู่มากเนี่ยอาจารย์ต้องเตือนนิดนึงนะว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดก็ต้องชั่งใจให้ดีและในเรื่องของการคอมเมนต์ด้วยนะคะการคอมเมนต์ในสื่อออนไลน์หรือว่าคอมเมนต์ตามบอร์ดต่างๆเนี่ยนะคะการเขียนการพูดเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนะหรือแม้แต่ใครที่ทำงานทางด้านเอกสารเนี่ยก็อาจจะมีการพบกับปัญหาที่ต้องคอยมาแก้ไขปัญหา แต่ท่านจะแก้ไขได้สำเร็จนะในระยะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายท่านเนี่ยหรือคนที่ปกครองท่านอยู่อาจจะดูเข้มงวดนิดนึงอาจจะดูดุดันนะอาจจะเข้ามามีบทบาทกับท่านเยอะสักหน่อยหนึ่งนะคะหรือคอยเป็นหูเป็นตาซะเหลือเกินนะในช่วงนี้นะคอยจ้องจับจับจ้องอยู่นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะคะใครที่เจอปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีบทบาทแบบนี้หรือมาเข้มงวดหรือมาดุหรือมากวดขันท่านในเดือนนี้อย่าได้ถือสาอะไรนะคะเพราะเป็นแค่จังหวะดวงดาวเท่านั้นขอให้ท่านอย่าไปมีปัญหากับใครอย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่งั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเรื้อรังและเป็นเรื่องยาวด้วยนะทีนี้พอวันที่ 12 กรกฎาคมดาวพระพุธเลข 4จะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิกของท่านตามมาด้วยนะดาวพระศุกร์ก็คือดาวการงานของท่านเนี่ยจะโคจรนะคะเข้าภพอรินะในวันที่ 14 กรกฎาคม ทำให้ในระยะนี้เนี่ยชาวราศีมังกรจะเจองานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะอาจจะมีงานเข้ามาหลายงานหลายหน้าที่ให้คุณได้ทำด้วยนะและจะต้องเป็นงานที่ต้องลงแรงลงมือทำแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรคุณสามารถจัดการได้อาจเป็นงานที่ต้องมีการติดต่อพูดคุยเจรจาหรืออาจจะเป็นการเดินทางบ่อยชีพจรลงเท้านะหรืออาจจะเป็นงานเก่าที่เคยทำไปแล้วกลับมาให้ทำอีกหรือตีกลับมาให้ต้องแก้ไขด้วยนะคะหรือเป็นงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติก็ดีนะงานบริษัทต่างชาติก็ดีงานที่เกี่ยวในเรื่องของการบริการการไปแก้ไขหน้างานหรือการพบปะกับลูกค้าเพื่อไปช่วยแก้ปัญหาหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับของเก่าก็ได้นะหรือจะเป็นงานทางด้านบำรุงรักษาก็ได้อันเนี้ยถือว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจะส่งผลดีให้กับท่านแต่ท่านต้องคอยไปแก้ปัญหานะคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะผลตอบแทนในเดือนนี้ดีแน่นอนนะอาจจะได้เจอคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเจอคนที่มีตำแหน่งนะเข้ามามีบทบาทในงานในช่วงนี้นะคะทำให้ท่านเนี่ยได้เปิดกว้างในเรื่องของสังคมได้เปิดกว้างในเรื่องของช่องทางทำมาหากินด้วยเรียกว่าในเดือนนี้ในเรื่องของการงานอาจารย์ก็ยังให้น้ำหนักที่ดีอยู่นะวันที่ 17 กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์เลข 1จะโคจรเข้าภพปัตตนิของท่านงานในช่วงนี้ก็ยังคงต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณพลิกแพลงนิดหนึ่งและดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานในช่วงนี้จะเป็นงานเหนื่อยงานหนักหน่อยต้องคอยประสานงานกันเป็นทีมนะหรือได้ร่วมงานกับเพศตรงข้ามแต่ในเดือนนี้ไม่ว่าสายงานไหนก็แล้วแต่จะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ ผลตอบแทนที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยมันมีแน่นอนคุณไม่ได้ทำฟรีไม่ได้เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนนะงานทางด้านการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ยังคงที่จะปิดการขายได้นะก็ขอให้คุณเอาใจลูกค้าให้ดีอย่าไปเวียงอย่าไปวีนนะโดยเฉพาะในเรื่องของใครที่ต้องมีการส่งออเดอร์เยอะๆเนี่ยนะคะควรจะต้องเช็คที่อยู่หรือว่าเช็คเลขออเดอร์เลขการสั่งซื้อหรือแม้แต่กระทั่งชื่อที่อยู่ของลูกค้าเนี่ยให้ตรงนะคะอย่าให้ผิดพลาดทีเดียวนะในเรื่องของเอกสารเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมแต่ว่าในเรื่องการค้าการขายอาจารย์ก็ยังคงดูว่ายังมีเกณฑ์ขายได้นะคะและใครที่ต้องร่วมงานกับคนอื่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังคำพูดเช่นกันแต่ใครที่ทำงานร่วมหุ้นลงทุนระวังความขัดแย้งนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินเข้ามาในเดือนนี้โดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วนะคะหรืองานที่คุณได้ร่วมลงทุนกันไปเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจุกจิกจิกสักนิดหนึ่งในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็วางแผนในเรื่องของการเงินสำรองให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะคะทีนี้พอวันที่28กรกฎาคมไปแล้วดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะทำให้งานในเดือนนี้ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีมากขึ้นด้วยนะทีนี้เรามาดูกันเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพของชาวราศีมังกรนะในเดือนนี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเดินหายใจนะหรือแม้แต่กระทั่งภูมิแพ้อากาศปอดอักเสบอะไรพวกนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เป็นห่วงเหลือเกินนะคะใครที่ต้องมีการเดินทางพบปะพูดคุยเจรจากับคนอื่นหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นภายนอกเนี่ยคุณก็ต้อง safety ตัวเองให้ดีอยู่นะหรืออาจจะมีการปวดแข้งปวดขาปวดแขนนะเน้นที่แขนและก็นิ้วมือด้วยบางคนอาจจะเป็นนิ้วล็อกได้นะคะเนื่องจากว่าเขียนงานเยอะทำงานเยอะใช้นิ้วเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของข้อมือแขนและก็นิ้วด้วยนะคะและก็สุขภาพทางด้านสายตาด้วยโดยเฉพาะใครที่ต้องอยู่หน้าคอมนานๆนะและในเดือนนี้ทั้งคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของกันและกันให้แข็งแรงด้วยอย่าหักโหมนะคะในเรื่องของการงานมากเกินไปในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องระมัดระวังภัยทางอากาศให้ดีนะหรือระมัดระวังแมลงสัตว์กัดต่อยพวกสัตว์มีพิษที่บินได้อะไรแบบนี้นะเข้ามากัดต่อยท่านนะคะพอช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของภัยทางน้ำด้วยนะและทั้งเดือนนี้ที่ต้องเตือนนิดนึงนะคะต้องระมัดระวังเรื่องฟืนไฟความร้อนระเบิดด้วยโดยเฉพาะในวันที่1ถึงวันที่7เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมังกรที่ต้องทำงานอยู่กับ พวกแก๊สพวกความร้อนนะคะพวกอุปกรณ์ Wi-Fi นะคะหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องมีการขายข้าวขายอาหารธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารที่มีแก๊สหุงต้มอะไรพวกนี้คุณต้องระมัดระวังฟืนไฟให้ดีโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในบ้านหรือว่าในที่ทำงานท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรนะคะควรจะต้อง safety ตรงนี้พยายามนะคะปิดแก๊สนะอย่าเปิดทิ้งไว้พยายามหมั่นเช็คหมั่นดูหรือว่าติดเขียนป้ายโน้ตไว้เลยนะโดยเฉพาะในบ้านท่านเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ได้เตือนแล้วนะแต่ถ้าคุณได้ระวังแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดนะคะก็เอาไปใช้ดูนะในคำพยากรณ์ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวราศีมังกรคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ดูแล้วเนี่ยคนรักเนี่ยอาจจะเจอกันในเดือนนี้เป็นคนหน้าตาดีอาจจะเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือมีความคิดความอ่านเนี่ยค่อนข้างดีนะคะหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านด้วยอาจจะเจอกันระหว่างการเดินทางนะหรือมีงานเป็นเหตุให้ต้องเจอกันหรือมีการติดต่อพบปะพูดคุยกันนะบางคนคนรักเก่าที่เคยมีปัญหาหรือว่าห่างหายไปไม่ได้มีปัญหาเลยแต่อยู่ดีหายไปเนี่ยอาจจะกลับมาให้ท่านได้เจอด้วยในเดือนนี้นะทีนี้คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยในเดือนนี้ยังคงประคับประคองในเรื่องความรักกันดีอยู่นะดูแล้วเนี่ยคู่ของคุณก็ยังส่งเสริมคุณดีและตัวคุณเองก็ยังเขาเรียกว่ามุ่งมั่นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินอยู่แต่ที่อาจารย์ต้องเตือนนิดนึงในเรื่องอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ตนเองนะคะระวังการเหวี่ยงวีนหรือชอบพานหาเรื่องคนรักของท่านหรือบางคนไม่ได้หาเรื่องหรอกแต่ก็จู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มาเป็นประเด็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะชาวราศีมังกรจะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นแล้วก็ใครที่ อยากจะมีลูกในเดือนนี้อาจารย์ก็มองว่ามีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการมีลูกนะแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะควรจะต้องอยู่ในเขาเรียกว่าความดูแลของแพทย์นะคะหรือว่าจะต้องพึ่งพาในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาด้วยนะคะหรือท่านไหนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้อยู่ในความใกล้ชิดของคุณหมอแล้วก็แพทย์ด้วยนะคะก็จะเป็นการดีและปลอดภัยด้วยนะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคมกันนะคะอาจารย์ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดนะถ้าท่านสามารถที่จะเอาคำพยากรณ์ของอาจารย์ไปใช้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยอาจารย์ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆที่มีกันเข้ามาขอบคุณทุกการกดไลค์นะก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆเลยนะกดไลค์เนี่ยคอมเมนต์กำลังใจที่ดีให้กำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่ดีแบบนี้น่ารักแบบนี้ต่อไปแล้วฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะผิดพลาดพลั้งประการใดไปอาจารย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะสวัสดีค่ะ